สำหรับการสอบครูผู้ช่วยนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ที่เป็นศิษย์เก่าของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่ได้รับการขึ้นบัญชีรายชื่อ ผู้ผ่านการสอบแข่งขัน ภาคกขและคนะครับ ในการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุ และแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วยปี 2564 นะครับ ซึ่งเราก็จะไปติดตามรับฟังครับ เสียงสัมภาษณ์ที่จะ มานำเสนอนะครับ ถึงเรื่องราวของเส้นทางกว่าจะ ก้าวเข้ามาสู่วิชาชีพครูและก็การสอบต่างๆนะครับเขามีเคล็ดลับอย่างไรบ้างนะครับ กับนางสาวณัชชา สวรัตน์ ลำดับที่ 1 วิชาเอก ภาษาอังกฤษ นครสวรรค์นะครับ และนายณรงค์ฤทธิ์ปลอดโคกสูง ลำดับที่ 1 วิชาเอกคณิตศาสตร์ จังหวัดชัยภูมิครับคุณผู้ฟังก็จะไปติดตามรับฟังสัมภาษณ์กันในรายการวันนี้นะครับ กับมอนอมอนิเตอร์สุขสุดสัปดาห์นะครับคุณผู้ฟังไปติดตามกันในช่วงนี้ครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ เราชื่อณัชชา สาวรัตน์ ศิษย์เก่าคณะศึกษาศาสตร์ รหัส 59 ชื่อเล่นชื่อหญิงนะคะ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งนักวิชาการขนส่งที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ความรู้สึกตอนที่รู้ว่าตัวเองได้อันดับหนึ่งในการสอบครูผู้ช่วยของจังหวัดนครสวรรค์เอกภาษาอังกฤษ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ มันเกินความคาดหมายของเราไปเยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้วหวังไว้แค่ให้ติดรอบแรกก็พอใจแล้วค่ะ พูดถึงการเตรียมตัวในการสอบครูผู้ช่วยนะคะ เนื่องจากว่าเรามีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ เราจึงใช้เวลาช่วงเย็นหลังเลิกงานในการอ่านหนังสือค่ะ โดยก่อนที่เราจะเริ่มอ่านนะคะ เราต้องดูหัวข้อก่อนว่าทั้งภาคกและภาคขเขาจะออกสอบในหัวข้ออะไรบ้างค่ะ จากนั้นก็อ่านหนังสือตามหัวข้อที่ เขาออกสอบได้เลย โดยเราจะแบ่งเวลาและลำดับความสำคัญนะคะ ลิสต์หัวข้อให้ชัดเจนว่าเราจะเลือกอ่านอะไรก่อนหลังนะคะ อย่างเราไม่ค่อยมีเวลามากก็จะเลือกเข้ากลุ่มติวที่มีอาจารย์มาสรุปเนื้อหาให้ฟังผ่านไลฟ์นะคะ เน้นจุดที่ข้อสอบออกบ่อย หัวข้อไหนที่เราไม่ค่อยถนัดก็พยายามอ่านและทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดค่ะ มาพูดถึงส่วนของวิชาเอกนะคะ วิชาเอกเราก็ต้องทบทวนด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ควรละเลยไปถึงจะเป็นวิชาที่เราถนัดก็ตามนะคะ เราจะทบทวนช่วงก่อนสอบ1อาทิตย์ค่ะ ฝึกทำข้อสอบและจับเวลาไปพร้อมๆกันนะคะ และมาพูดถึงภาคคอนะคะ ภาคคอเราแนะนำให้ทำตามตัวชี้วัดที่ประกาศมีออกมาได้เลยค่ะ เพราะคณะกรรมการก็จะวัดผลเราตามนั้น แนะนำให้ เราเนี่ยพยายามแสดงออกและสื่อสารให้คณะกรรมการเข้าใจถึงความเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วจากประสบการณ์ที่ได้ไปสอบครูผู้ช่วยมานะคะ โดยรวมเนี่ยคิดว่าข้อสอบอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ไม่ยากหรือง่ายจนเกินไป ถ้าเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว คิดว่าไม่เกินความสามารถของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ คำแนะนำที่อยากฝากถึงน้องๆ หรือผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยนะคะ สภาพจิตใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ไม่ควรกดดันตัวเองมากจนเกินไป ขอให้เราทำให้เต็มที่ ทำเพื่อตัวของเรา ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แค่เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดี เต็มที่กับสิ่งที่ทำก็เพียงพอแล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่อาชีพครู ทั้งคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ และคนที่กำลังจะบรรจุนะคะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตนเอง แล้วมาช่วยกันพัฒนาระบบการศึกษาและเด็กไทยให้ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนะครับผมนายณรงค์ฤทธิ์ปลอดโชคสูงนะครับนิสิตจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ปัจจุบันนะครับมีตำแหน่งเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดชัยภูมิสาขาภูเขียวนะครับซึ่งสังกัดกรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นผู้ที่สอบได้ลำดับที่1นะครับของศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมินะครับในสาขาวิชาเอกของวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เส้นทางของการสอบครูผู้ช่วยนะครับ ก็คือการเตรียมตัวแล้วก็ต้องสอบอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็ต้องบอกว่าเส้นทางของครูผู้ช่วยของผมเนี่ยหลังจากที่ประกาศสอบมาในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเราก็ไปค้นหาก่อนไปค้นหาหนังสือที่เป็นเกณฑ์ที่จะใช้ในการสอบเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเกณฑ์ใหม่นะครับทุกทั่วประเทศจะสอบเนื้อหาเดียวกันหมดเป็นเกณฑ์ใหม่เราก็ไปหาหนังสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นตัวหลักนะครับในการจับว่าอ๋อเกณฑ์ใหม่มันประมาณนี้นะสโคปเนื้อหาประมาณนี้นะเวลาเราไปอ่านหนังสือเล่มอื่นเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เหมือนเรามีหลักให้จับอะครับเวลาเราไปแบบเหมือนลมมันพัดมาเราก็จะได้แบบจับหลักไว้ได้เราจะได้รู้ ไปสมมติเดินไปฝั่งนั้นอ๋อเราก็จะรู้เพราะเรามีหลักแล้วเราเหมือนเรารู้สโคปเนื้อหาแล้วนะครับส่วนการสอบนะครับเนื้อหาในการสอบเนี่ย ทางกระทรวงศึกษาธิการทางกระทรวงศึกษาธิการก็กำหนดการสอบมาแล้วนะครับว่าการสอบครูผู้ช่วยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ภาคก็คือมีภาคก ภาคขแล้วก็ภาคคนะครับส่วนภาคกเนี่ยก็คือความรู้ความสามารถทั่วไปก็จะแบ่งออกเป็นตั้งแต่วิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็การเป็นข้าราชการที่ดีนะครับซึ่งเนื้อหาวิชาทั้ง4ตัวเนี้ยก็จะรวมกันทั้งหมด200ข้อนะครับต้องผ่าน 60% ถึงจะสอบผ่านนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือวิชาเอกนะครับอีกก็คือภาคขอนะครับก็คือวิชาเอกนะครับวิชาเอกก็จะมีวิชาเอกนะครับ100ข้อแล้วก็เป็นวิชาของเกี่ยวกับวิชาชีพครูนะครับหรือเกี่ยวกับการสอนของเราอีก75ข้อแล้วก็เป็นกฎหมายทั่วไปนะครับเกี่ยวกับการศึกษาอีก25ข้อนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะบอกน้องๆนะครับก็คือ การสอบนะครับเนื้อหาวิชาเราอ่านนะครับเรามีเนื้อหาวิชาแล้วเรามีหลักที่จะจับแล้ว อ่านพยายามทำความเข้าใจนะครับไม่ใช่อ่านแล้วผ่านๆตาไม่อ่านแล้วอ่านแล้วไม่ใช่ว่าจำนะครับอ่านแล้วต้องเข้าใจที่จะทำได้สมมติเนื้อหาเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือมันไม่ได้ออกตรงตามเนื้อหาที่เราอ่านหรอกแต่เราต้องวิเคราะห์ให้เป็นว่าถ้ามันออกสับเหมือนถ้ามันสับขาหลอกมาเป็นตัวเนี้ยเราจะต้องทำแบบนี้ให้ได้นะครับ ต่อไปนะครับผู้ที่เข้าสอบต้องมีคุณสมบัติอย่างไรความยากง่ายในการสอบนะครับผู้ที่เข้าสอบนะครับจะต้องเหมือนจบศึกษาศาสตร์นะครับก็จะสามารถสอบได้นะครับมีใบรับรองมีใบประกอบวิชาชีพหรือว่าถ้าเป็นเอกขาดแคลนก็จะสามารถที่จะไปสอบได้แล้วก็ไปขอใบรับรองแพทย์ใบรับรองนะครับทีหลังเขาเรียกใบ อนุญาตประกอบการสอนนะครับไม่ใช่ใบรับรองแพทย์นะครับ ความยากง่ายในการสอบนะครับเนื้อหาวิชาเนี่ยถ้าบอกไปแล้วว่ามันสอบทั้งหมด3ภาคเนาะกขคแต่ที่พูดไปทั้งหมดมีกกับขก่อนกเนี่ยกกับขมันเป็นข้อเขียนมันยากในการที่จะต้องสอบให้ได้ 60% ภาคกเนี่ยมันจะเป็นความรู้ความสามารถทั่วไปมันจะออกโดยทั่วไปคณิตศาสตร์ก็เป็นคณิตศาสตร์ไม่เกินม.ต้นนะครับ กฎภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาอังกฤษที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับพอที่จะเอาไปสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือกฎหมายนะครับกฎหมายเนี่ยฟังดูอาจจะแบบว่าเอ้ยทำไมมันดูยากจังนะครับกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ออกเหมือนเราไปสอบผู้พิพากษาหรือเราไปสอบแต่ที่เป็นสายกฎหมายโดยตรงนะครับ เขาให้เรารู้ว่า ในการจะประกอบวิชาชีพครูเนี่ยการเป็นข้าราชการเนี่ยมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเป็นข้าราชการกี่ตัวให้เราไปอ่านตามนี้แต่การอ่านไม่ใช่อ่านจำมาตราแต่อ่านแล้วเข้าใจรู้ว่าพรบนี้มันพูดถึงแบบนี้พรบนี้พูดถึงแบบนี้มันใช้ยังไงนี่คือความต้องการของเขานะครับหลังจากที่ผมลองทำข้อสอบมา ส่วนภาคขอนะครับก็จะมีวิชาเอกซึ่งวิชาเอกเราก็ทุกคนก็ร่ำเรียนมาแล้วตั้งแต่สมัยประถมมัธยมทุกอย่างนะครับเป็นวิชาเอกอีกตัวหนึ่งคือ วิชาเกี่ยวกับการสอนนะครับวิชาเกี่ยวกับการสอนก็เหมือนเราเรียนในคณะศึกษาศาสตร์นะครับการวิจัยการวัดประเมินเจอเด็กการใช้จิตวิทยาต่างๆนะครับก็จะออกเนื้อหาในตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือภาคอีกตัวหนึ่งก็คือ25ข้อสุดท้ายก็คือกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาเหมือนกันเลยครับกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาไม่ได้ไปจำมาตราแต่จำสิ่งที่เอาไปใช้เลยไปจำ keyword สำคัญเลยไปจำสิ่งที่แบบว่า เหมือนพรบคุ้มครองเด็กอะไรเป็น เด็กแบบ พึงสงเคราะห์อะไรเงี้ยครับก็จะออกแบบนั้นเลยก็คือออก ที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่คือความยากง่ายในการสอบแต่ความยากง่ายในการสอบของแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันครับบางปีตัวนี้อาจจะง่ายตัวนี้อาจจะง่ายเป็นตัวเหมือนดึงเด็กครับ เพราะว่าผมมองว่าการออกข้อสอบมันต้อง balance ครับก็คือถ้ามีนึงง่ายอันนึงต้องยากเพื่อที่จะทำให้คนผ่านเนี่ยแบบตัดคนผ่านตัดคนไม่ผ่านได้นะครับเป็นข้อสอบที่วัดคนได้นะครับนี่คือข้อดีของข้อสอบนะครับมันสามารถตัดคนได้นะครับ อีกตัวสุดท้ายก็คือฝาก คำแนะนำนะครับก็คือ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่วิชาชีพครูเราต้องรู้จักก่อนว่าวิชาชีพครูก็เป็นข้าราชการหนึ่งนะครับ ข้าราชการก่อนที่จะเข้าสู่วงการข้าราชการเราจะต้องมีความคิดต่อว่า1เราต้องมีความรับผิดชอบครับ2เราต้องมีวุฒิภาวะมากพอครับ 3เราต้อง มีใจรักในการเป็นข้าราชการครับเพราะอาชีพข้าราชการมันมีกฎเกณฑ์มันมีข้อกำหนดหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับมันรู้สึกว่ามันไม่โอเคแต่ถ้าเรามีใจรักจริงๆเราจะผ่านมันไปได้นะครับทุกอย่างที่ถ้าสมมติว่าเรามีใจรักเราจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะฝากถึงพอเราได้เป็นข้าราชการจะฝากถึงน้องๆที่จะเข้าสู่วงการวิชาชีพครูครับครูเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ ถือว่า อยู่กับเด็ก นะครับ สิ่งหนึ่งเราต้องมีใจรักก่อนใจรักในอาชีพนี้มาก เราจะต้อง มีความ พอมีใจรักเสร็จไม่พอจะต้อง มี ความทุ่มเทที่จะทำมันด้วยนะครับบางอย่างอาจจะไปเจอสภาพแวดล้อมโรงเรียนที่เล็กอาจจะมีครูไม่พอต้องทำอะไรหลายอย่างนะครับมันทำให้เราอาจจะมองว่าโอ้ยทำไมเงินเดือนฉันแค่นี้ทำไมฉันต้องทำเยอะนะครับแต่เราอยากให้ทุกคนมองไปถึงจุดหมายบอกว่าถ้าเราสามารถผ่านจุดนี้ได้นะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเก่งและสามารถทำในหลายสิ่งหลายๆอย่างได้ ถ้าเราเจอสิ่งที่ยากครับเราจะสามารถทำสิ่งที่ง่ายได้อย่างสบายนะครับแต่ถ้าเราเจอสิ่งที่ง่ายเลยไปทำสิ่งที่ยากเนี่ยมันจะยากมากกว่านะครับอยากจะฝากถึงน้องๆนะครับว่า ใจรักนะครับทุ่มเทนะครับมองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องสนุกมองทุกอย่างให้เป็นประสบการณ์ที่เราจะได้ทำ ชีวิตเราจะสนุกนะและเราจะสามารถทำทุกอาชีพได้ดีครับขอบคุณครับ